ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้มาเลาะนายามมื้อแลงคือเก่า มื้อนี้อยู่นาพี่น้อง อยู่แต่นาช่วงนี้ มาตัดหญ้ายามเว็นโอ้ยฮ้อน บัดนี้สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อพี่ยามมื้อแลงข้าวกำลังเขียว มาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งครับ ตัดหญ้า คันแท้ บ่ทันแล้วโอ้ยฮ้อนครับ นี่เลาะเบิ่งข้าวซะก่อนพี่น้อง น้ำหมดอีกแล้ว ว่าหันเอาใส่หลายๆแม่เถี่ยวว่าหันบัดนี้ก็หมดอีกแล้วพี่น้อง นี่เลาะเบิ่งข้าวนี่เอ้ย คันมีน้ำตลอดก็สิไคอยู่ นี่ มาตัดหญ้าคันแท้นี่หม่องนี้บ่ทันตัดนี่ นี่ฮ้อนคักมื้อนี้โอ้ย ว่ามันฝนสิตกก็บ่ตกพี่น้อง นะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งข้าวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาอันนี้เป็นข้าวนาปังเนาะ เฮ็ดนาปังข้าวนาปัง นี่ งามอยู่เด้พี่น้องงามอยู่ โอ้ก็ไม่มีน้ำใส่จักหน่อยก็สิ งามขึ้นกว่านี้อยู่เดี๋ยวนี้มันบ่มีน้ำ น้ำอีกจักมื้อสองมื้อพะนะจังสิฮอดคิว เอาเลาะมาซะก่อนครับเลาะมาทางพี่ครับ นี่ตัดกันแท้มื้อนี้ตัดหญ้ากันแท้ โอ้นไปฮอดพุ่น บ่ทันแล้วอยู่ นี่ตัดลงไปนี่แล้วนี่ จังซี่แหละชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ เอาเบิ่งข้าวพี่น้องโอ้เบิ่งข้าวยามมื้อแลงเนาะ พุ่น เอ้ยแค่ไม่มีน้ำใส่ก็สิงามอยู่ อันข้างๆนี่ หนูกินนี่ตัวน้อยๆนี่ ได้ห่างเลยบ่สามดอก เอาไปจังซี่ล่ะ <laughs> อ่ะพุ่นพี่น้องเบิ่งข้าวทางพุ่นนี่ ข้าวนาปังครับ ใส่ข้าวนาปัง พันธุ์กข49ข้าวนาปังครับ เอามาพี่น้องเลาะมาทางนี้ครับ เลาะเบิ่งทางพี่ซะก่อนเนาะ บ่ได้ลง คลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยจักยากอีหยังก็ยังวะ อยู่แต่ไร่แต่นาอะไรก็เลย บ่ได้ลงมันมีแต่ภาพ ก็เก่าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับเลาะมาทางนี้ครับ นี่เลาะเบิ่งข้าวยามมื้อแลง ข้าวกำลังแตกกอ แตกกอขึ้น โอ้ได้การอยู่พี่น้อง เพิ่น เลาะมาครับ นี่คันนี้ก็ตัดแล้ว แล้วคันเดียวแล้วมื้อนี้มันฮ้อน เซาแตะฮ่ม ตัดไปแน่ก็ฮ้อน บ่ลมนะพี่น้อง มันบ่ลมมันเลยเอาเนาะ โอ้ย ว่าฝนสิตกก็บ่ตก นี่ ตัดแล้วคันนี้ นี่ก็ย่างไปพี้ละพี่ หญ้าหกก็เพิ่นจะพี่ พู้น ฮอดพุ้นละพี่น้องพุ้น เห็นบ่ ปลายยูคากีรีพุ้น พุ้นละ อ่ะ นี่แม่นไฮ่ใหญ่พี่น้องว่าหั่น ข้าวน้อยๆ บัดนี้ฟื้นคืนมาแล้ว ว่าหั่นเหยียบตาย น้ำท่วมมัน มันเลยเปื่อย บัดนี้คืนแล้วพี่น้องนี่ คืนแล้ว คืนแล้ว คืนมาแล้ว อ่ะ โอ้ย ไปฮอดพุ้นแล้วพี่น้องพุ้น อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้เอฟซี ผู้บ่ถิ่มบ่ปากัน ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จั่งซี้ล่ะ ช่วงนี้อยู่ท่งอยู่ท่าซะก่อน ยากนำเวียกนำงานกะ เอาแต่ท่งไฮ่ท่งนา มาฝากพี่ต้อนน้องเนาะ นะครับ จักหน่อยก็เสร็จสรรพภารกิจทางนากะสิไปทางใหม่ต่อ หาแนวม่วนๆให้พี่น้องเบิ่งต่อนะครับ ช่วงนี้กำลังเข้มข้นอยู่กับการเฮ็ดนา <laughs> ช่วงหนีบ่ได้เนาะ ช่วงนี้เนาะ